สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่มาชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ วันนี้ก็มารับจ้างตามเคยครับ วันนี้มาหยอดแปซิฟิก 789 นะครับ เนื้อที่ก็ตามที่เจ้าของแจ้งไว้ก็ 6 ไร่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว วันนี้ก็อยู่กับนกกระลิงครับ เพื่อนๆได้ยินเสียงนกกระลิงไหม มากินข้าวโพดแปลงข้างๆครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จครับเหลืออีกประมาณนี้ครับ ก็เพื่อนๆนะครับที่ <coughs> สนใจเกี่ยวกับเครื่องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็น เดี๋ยวจะวัดให้นะครับว่าเรามีขนาดความกว้างความยาวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆสมาชิกได้ไปทำกันนะครับ ตอนนี้คิดว่าน่าจะลงตัวที่สุดแล้วครับ หยอดไปก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ วันนี้ก็เจ้าของมีปุ๋ยมาหนึ่งลูกหมดไปเป็นที่เรียบร้อย ที่เหลือแถวนี้ คงจะไม่ได้เหยาะไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้น แปลงนี้ว่าจะติดตามผลงานให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยตั้งแต่วันนี้แล้วก็ข้าวโพดงอกมาเป็นช่วงเป็นช่วงก็จะจนถึงเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ว่าจะทำเป็น EP EP ไปนะครับ เป็นตอนๆไปให้เพื่อนๆได้ดูว่าเครื่องหยอด DIY ที่เป็นพลาสติกเนี่ย มันจะการทำงานผลผลิตเป็นยังไงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เจ้าของด้วยนะครับว่าดูแลได้ขนาดไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอตัวทำงานต่อแล้วกัน ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามา ติดตามรับชมกันนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นขนาดของตัวเครื่องนะครับ วัดระยะอะไรต่างๆให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ